เอ็นดูไปเถอะเพราะว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยอ่ะแต่ก็จะพยายามทำทุกๆอย่างให้เต็มที่ครับ Hello I am ป๊ายปาย Welcome to Thailand
เลิศ
ต้องขอบคุณแฟนคลับก่อนนะครับในทุกๆการเดินทางของปายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางครั้งนี้เหมือนกัน เราก็ยังไม่ลืมจุดเริ่มต้นของคำว่านุ๊กปาย นุ๊กปายก็ยังจะไปกับปายทุกที่ รู้สึกมันเป็นความน่ารักของแฟนคลับมากๆ ตั้งแต่แฟนคลับของนุ๊กปายเองตั้งแต่ทีแรก พี่ๆแฟนคลับเป็นคนภาคกลางส่วนมาก เขาเรียนรู้ที่จะ เรียนรู้ภาษาอีสานไปพร้อมกับเรา ตั้งแต่ไปรับชมคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ตามติด แบบว่าไม่ว่าจะโซเชียลไหน เสพมากเลยPiXXiE แล้วก็ชอบมาเบลมากๆนะครับ แค่มองเขามันก็มีความสุขแล้วเขา มีตามไปดูคอนเสิร์ตครับ อาจจะแบบไปดูแบบแอบๆบ้างนิดนึง จริงก็ชอบทั้งสามคนแต่ มาเบลด้วยครับ มาเบล หลักๆหน่อย ชอบที่เขาน่ารัก แล้วรอยยิ้มเขาสดใส ก็ 14 นี้ถือว่าเป็น meeting ครั้งแรกของพวกเรา VFriend เจตนาไม่ลืมนะครับผมที่น่าจะจัดที่พินิกนะครับผม
ค่ะ
เป็นฮอ เชิงโรงหนังนะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนกดบัตรวันที่ 30 มกราคมนี้นะครับ ทางแอปพลิเคชัน The Concert ครับผม
เรียกได้ว่าเป็น meeting ที่ไม่มีนุกครั้งแรกไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ชายเดียว ก็อาจจะไม่ใช้คำว่าชายเดียว แต่เรา
มีคนอื่นๆเพื่อนๆอื่น
ชายมีเพื่อนๆเพื่อนๆอื่นๆแต่คำว่านุ๊กปายก็ยังไปด้วยกันเหมือนเดิมครับ ใช่ ถือว่า คนละ แบบคนละ feel กันเฉยๆครับ
ไม่มีพี่นุกแบบนี้เขาจะเสิร์ฟยังไงให้แฟนคลับจะเสิร์ฟอะไร
ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนคลับก่อนนะครับในทุกๆการเดินทางของปายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางครั้งนี้เหมือนกัน เราก็ยังไม่ลืมจุดเริ่มต้นของคำว่านุ๊กปาย นุ๊กปายก็ยังจะไปกับปายทุกที่ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งใหม่หรือว่าเป็นการที่เราตั้ง challenge ให้กับตัวเองปีนี้ ลองดูว่าปายคนที่ไม่ค่อยเก่งหรือว่า ปายคนเดิมอ่ะได้มาเล่นซีรีส์เรื่องแรกจะเป็นยังไง
แล้วพี่นุกจะมาร่วมแจมไหมแบบมีพี่นุกโผล่ไหม
ต้องรอดูครับต้องรอรับชม เพอๆเดี๋ยวโผล่มาแบบอยู่ดีมาเชื่อสิงโตก็ได้นะเนี่ย
เออโหนสลิงลงมา
อาจจะใช่
นะแบบนี้เหมือนมี inter fan จะมาด้วยหรือเปล่า
ต้องรอดูครับ ต้องรอดูทางนู้นโอ้คิวทางนู้นก็แน่นมากเหมือนกัน
เห็นว่าเราจะฝึกภาษาต้อนรับ
ใช่
inter fan มาดูเรา
ใช่ตอนนี้เราก็ได้ yes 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 go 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 welcome to Thailand แต่ก็พยายามเรียนรู้แล้วก็อัปเดตตัวเองไปเรื่อยๆ up level ตัวเองไปขึ้นไปครับ
เอาไปเรียนยังไงเขาคอร์สอะไร
ก็แต่ตามจริงสองสาวนี่เก่งภาษามากครับ ผมน่าจะให้เขาเนี่ยสองคน
ติว
ติวเข้มให้เลย
มีจริงจังแบบเข้าคอร์สเลยดีไหม
ก็ดีแต่เราเป็นคนขี้เกียจหน่อยอะ
เธอหลุดอะไร
สื่อสารกันยังไงอ่ะ
ก็พยายามเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นหลายๆภาษาเมื่อกี้ตอนมาก็พูดภาษาบราซิลแต่ตอนนี้ลืมแล้วครับ <laughs> ใช่
แต่จริงๆคือแฟนๆก็เรียนภาษาไทยจากเราเหมือนกันเพราะอยากจะคุยกับเราอะไรอย่างนี้
อ่าใช่
เราไม่เป็นภาษาเขาแต่เขามาเรียนภาษาเราเพราะเราอะไร
ใช่อาจจะแรกๆอาจจะภาษาใบ้ไปด้วยกันก่อนครับจะ <laughs> โอ้
จริงรู้สึกไงที่เขามาเรียนภาษาเขาจะคุยกับเรา
อะไรนะครับ
เขามาเรียนภาษาไทยเพื่อจะมาคุยกับเราเนี่ย
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกมันเป็นความน่ารักของแฟนคลับมากๆตั้งแต่แฟนคลับของนุ๊กปายเองตั้งแต่ทีแรก พี่ๆแฟนคลับเป็นคนภาคกลางส่วนมากเขาเรียนรู้ที่จะ เรียนรู้ภาษาอีสานไปพร้อมกับเรา ก็เช่นเดียวกับกันกับ inter fan มั้งน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกันใช่ครับ
ไม่ดูหน่อยหรอไปเรียนภาษาอังกฤษไหมจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
เนาะเอ็นดูผมเถอะ คือ
เอ็นดูเราแคร์ใช่ไหมเอ็นดูเถอะ
เอ็นดูไปเถอะเพราะว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยอ่ะแต่ก็จะพยายามทำทุกๆอย่างให้เต็มที่ครับผม
อ่ะโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยทักทายทักทาย
โชว์หน่อยทักทายหน่อย
Hello I am ป๊ายปาย Welcome to Thailand
อันนี้เลยอันนี้เลย
แค่นี้ Welcome ก่อน
เออ welcome welcome
ใช่ครับ
พิกซี่
เออตายแล้วเธอไปเจอมา
คือตั้งแต่ไปรับชมคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ตามติด แบบว่าไม่ว่าจะโซเชียลไหน เสพมากเลยPiXXiE แล้วก็ชอบมาเบลมากๆนะครับก็ขอบคุณที่ถือว่าเป็นกำลังใจ ในถ้าในมุมของเราเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าแฟนคลับคนหนึ่งจะมีความสุขมากแค่ไหนที่ได้รับชมเรา จนเราไปติ่งใครสักคนเราจะรู้ว่า แค่มองเขามันก็มีความสุขแล้วเขา
แล้วเราตามไปเลยเหรอ
มีตามไปดูคอนเสิร์ตครับอาจจะแบบไปดูแบบแอบๆบ้างนิดนึง
ไปถ่ายคลิปนี่คือบังเอิญเจอ
อ๋อที่ถ่ายคลิปอ่ะ
ตั้งใจซื้อบัตรเข้าไปดูเนี่ยแหละครับไปดูแบบโซนข้างๆใช่
เป็นไงบ้าง
น่ารัก เต้นได้น่ารักมากที่สุดในโลก <laughs> ชอบ
ชอบใครในพิกซี่
ตามจริงก็ชอบทั้งสามคนแต่ มาเบลด้วยครับมาเบล หลักๆหน่อย
เป็นยังไงคะทำไมถึงชอบมาเบลเพราะอะไร
โอ้เขาเต้นแบบเซ็กซี่แบบ น่ารักมาก ใช่ชอบที่เขาน่ารักแล้วรอยยิ้มเขาสดใส
อันจริงมีโอกาสได้เจอแบบทักทายกันไหม
ก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่ได้เจอทักทายแบบตัวตัวหรืออะไรพวกแต่ได้เห็นแบบผ่านๆได้ครับ
ทำงานเพลงแล้วเอาเขามาเป็นนางเอก MV สิ
สาธุสาธุขอให้มาเบลรับงานผมด้วยเถอะครับ
ถ้าเกิดมีงานคู่กันอีกเราจะมีรับงาน
โอ้เขินมากไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงตอนนั้นน่าจะแบบบิดไม่กล้าร้องเพลงด้วยซ้ำ <laughs>
ดูสิ
ต้องลองดูครับ
อย่างในคลิปเหมือนเราโดน ปัดโทรศัพท์
เออเหมือนการปัดโทรศัพท์เรา
แต่ตามจริงแบบบางทีการ์ดของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเขาอาจจะห้ามเซลฟี่ด้วยแล้ว ด้วยเราก็ไม่รู้กฎของเขาตอนนั้นเราก็ขอโทษพี่ๆการ์ดไปแล้วด้วย ไม่ใช่การ์ดเขาน่าจะเป็นผู้จัดการ ใช่ครับ แต่ก็ทุกอย่างโดยรวมโอเค ไม่มีอะไรครับ
ตกใจไหมครับตอนที่โดนปัด
ก็ ถามว่าตกใจไหมมีตกใจนิดนึง แต่ก็ ด้วยความเข้าใจ เพราะว่าอยู่ในสายงานเดียวกัน เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
หลังจากนี้จะมีโอกาสได้ไปแบบ ดูคอนเสิร์ต
เดี๋ยวจะแอบไปหาบ่อยๆครับ <laughs>
ถ้าเกิดมาเบลฟังอยู่อยากเราบ้างคะ
ก็ ไม่รู้มาเบลรู้จักพี่ไหมนะ แต่พี่รู้จักแล้วก็ชื่นชอบมาเบลมากๆ ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะ
ไปเราเขินจังเลยอ่ะ
ไม่ได้เขิน
แต่เราเขินเราปิดอ่ะ
ไม่เราเขินค่ะ
มันนิดหน่อย
backdrop จะลงหน้า
<laughs>
เขินไหมคะตกลง
ไม่คลิปลุกอยู่นิดนึง
เป็นหมอ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ไนน์เอ็นเตอร์เทนทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ